ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโค้ชเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน add ไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาพบคู่ระหว่าง UD อีบิซ่าพบเรอัลซาราโกซา ในศึกสเปนดิวิชั่นในเวลาตี 3 UD อีบิซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลซาราโกซา โดยเจ้าบ้าน UD อีบิซ่าเป็นทีมน้องใหม่ไฟแรง สามารถขึ้นมาอยู่กลางๆตารางได้แล้วครับ 4 เกมหลังสุดของพวกเขายังไม่แพ้ใครเลย ส่วนทางฝั่งเรอัลซาราโกซา พวกเขาฟอร์มยังไม่ค่อยดีครับ ย่ำแย่อยู่ครับ 5 เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลย มองดูแล้วเกมนี้ UD อีบิซ่ามีลุ้นมากกว่าครับ เฮียช้างหล่อมากฟันธง UD อีบิซ่ามีเฮแน่นอน จัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแอดไลน์มาได้ที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ